สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Channel แม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot นะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นดวงของเดือนพฤษภาคมเนาะว่ามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะก็คือตอนนี้เรามีอัลบั้ม Pick a Card ละสำหรับใครที่ชอบดู Pick a Card นะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลยในอัลบั้มของ Pick a Card นะ รับรองว่าสั้นง่ายได้ใจความไม่เกิน 40 วิจบนะคะ คราวนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ อยากจะแนะนำนิดนึงเนาะว่า เพจแม่หมอน้ำ Me and my Thoth Tarot รวมทั้ง channel ใน YouTube นี้ด้วยนะคะ เราใช้เวลาเกิดในการดูนะ เราใช้ลัคนานะคะ ดังนั้นจะต้องเทียบตารางก่อนนะว่า เวลาเกิดเนี้ยวันนี้เกิดวันนี้เดือนนี้เนี่ยจะต้องอ่านลัคนาไหนฟังลัคนาไหนนะคะ เพราะฉะนั้นดูได้จากตรงนี้ได้เลยนะ คราวนี้ถ้าดูเสร็จแล้วนะคะ พร้อมแล้วเราก็ไปดูดวงกันดีกว่าเนาะโอเคค่ะ งั้นแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลัคนาราศีเมษในเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ดวงการงานกันก่อนนะคะ ดวงการงานของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือว่า เป็นช่วงที่ดีนะ คือจังหวะเนี้ย เชื่อว่าชาวราศีเมษเองเนี่ยอาจจะไม่ค่อยยุ่งมากเท่าไหร่นักหรอก คือจริงๆชาวเมษเป็นคนยุ่งมาตลอดแหละ แต่ว่าช่วงนี้จะเบาลงนะคะ เพราะว่าอะไร งานยังคงเยอะอยู่เหมือนเดิม แต่มีคนเข้ามาช่วยเหลือมากขึ้นนะคะ ดังนั้น บทบาทของการทำงานในช่วงนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของการดีลกับเพื่อนร่วมงานเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานประจำก็คือจะเน้นเรื่องของการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน ให้เพื่อนร่วมงานทำงานให้ คือจังหวะนี้จะเป็นงานที่เราไม่ทำได้ด้วยตัวเองอ่ะ ต้องให้คนอื่นทำให้ ฝากคนอื่นทำไหว้วานเขาทำนะคะ ดังนั้นเราจะมีหน้าที่คอยบรีฟงาน คอยตามงานเป็นหลักนะคะ นอกจากนี้สำหรับคนที่ ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเรื่องของลูกค้าประจำเข้ามานะคะ ที่หลักๆก็คือจะเป็นการ สร้าง connection ผ่านทางลูกค้าประจำนะคะ ก็คืออาจจะแบบให้คนลูกค้าประจำช่วยแนะนำคนเพิ่มให้ หรือได้งานใหม่ๆผ่านทางลูกค้าประจำหรือลูกค้าประจำของคุณ อาจจะมาคุยกับคุณเพื่อทำตัวเป็น dealer ให้ คือเป็นนายหน้าหาลูกค้าให้แล้วก็แบ่งสรรกำไรกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวเมษนะ งานไม่ยุ่งมากจนเกินไป แต่ยังไงก็ต้องอย่า ประมาท พยายามพูดให้เคลียร์สื่อสารกันให้เคลียร์นะคะ นอกจากนี้สำหรับคนที่กำลังมองหางานนะคะ ในเดือนนี้เด่นเรื่องของการสัมภาษณ์งานนะ ก็คืออาจจะมีการย้ายภายในบริษัทนะคะ หรือถ้าย้ายนอกบริษัทก็คืออาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุ้นเคยกันเนี่ยแหละนะมาชวนไป ก็คือลองไปคุยดูได้นะคะ แต่ถ้าบอกว่ากำลังรอข่าวดีเรื่องการย้ายงานนะเอางี้ โอกาสได้อะแม่หมอว่า 50-50 คือถ้าคุณไม่ได้เคยคุยกันมาก่อนหมายมั่นปั้นมือเป็นลูกรักแล้วเขามาชวนให้คุณไปทำนะ โอกาสได้ค่อนข้างยากค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้รอไปก่อนละกันนะคะ ต่อมาสำหรับเรื่องของการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เป็นยังไงบ้าง จากที่ดูในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษเองก็ ถือว่าเป็นจังหวะไม่หวือหวาละกันเอางี้ คือสำหรับคนที่ทำงานประจำหรือว่ามีอาชีพเสริมหรืออะไรนิดๆหน่อยๆอะค่ะ ก็รายได้ก็จะอยู่ในระดับที่ประมาณการไว้ว่ามันจะมีอยู่เท่านี้นี่แหละ นะ ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่ชาวเมษเองเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายเงิน กับของบางอย่างล่วงหน้า งั้นนี้รวมถึงกับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเลยนะคะ ก็คือ รายได้ในเดือนนี้ เข้ามาตามที่คาดการไว้หรืออาจจะน้อยกว่านิดหน่อยไม่มากนักนะคะ บวกลบนิดๆหน่อยๆ แต่ มันจะมีการจ่ายเงินแอดวานซ์ก้อนใหญ่เพื่อของอย่างหนึ่ง คือแปลว่าคุณจ่ายเงินก่อนแต่คุณยังไม่ได้ของนะ แต่ถามว่าจะโดนโกงไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อันนี้คือการแค่จ่ายไว้เฉยๆนะ ก็เป็นที่มาค่ะว่า มันจะทำให้สภาพคล่องในเดือนนี้ของคุณนะค่อนข้างน้อยลงหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เป็นการลงทุนนะเนาะ คุณอาจจะไม่กระเทือนมากนัก แค่เงินในคลังที่เก็บไว้อาจจะน้อยลงหน่อย แต่สุดท้ายคุณก็ได้ของอยู่ดีอะเพราะฉะนั้นมันก็คือการแลกเปลี่ยนการซื้อขายนั่นเองนะคะ แต่สุดท้ายยังไงก็ตามก็ พยายามไม่ประมาทในเรื่องการใช้จ่ายแล้วกันเนาะ เพราะว่าของที่จะต้องจ่ายอันนี้ค่อนข้างก้อนใหญ่ค่ะ สำหรับคนที่มองในเรื่องของโชคลาภนะคะ หรือว่าเล่นหุ้นเล่นหวยคริปโตใดๆก็ตามถามว่าเดือนนี้มีโชคมีลาภไหมนะ ช่วงปลายเดือนมีโอกาสค่ะ แต่ว่า เป็น โชคลาภจากของเก่าๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะมูเล่นหวยอะไรคุณควรไปมูในสถานที่ที่เป็นโบราณสถาน จริงๆจังๆนะ ถึงจะมีโอกาส แต่ถ้าคุณจะเดินอยู่ดีดุ่มๆไปซื้อหวยขึ้นมาอย่างเงี้ย อันนี้แม่หมอไม่คิดว่าจะได้นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ทำหุ้นกิจการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ย ถ้าคุณจ้างโบรกเกอร์จัดการให้ หรือมีหุ้นส่วนคอยช่วยเหลือจัดการให้เลย ไม่ใช่ตัวเราเอง อันเนี้ยโอกาสดี แต่ถ้าคุณเล่นเองประจำอะไรเงี้ยค่ะ แนะนำว่าเบาได้เบาก่อนนะ ดวงไม่หวือหวาค่ะ ต่อมาในเรื่องของความรักกันบ้าง อุ๊ปส์ เดือนนี้สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ เพราะว่า คนที่ยังโสดนะคะ ก็จะเจอคนจากการทำงานนะ อยู่ในสังคมแวดล้อมอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนเรา หรือว่าเป็นคนแผนกใกล้เคียงนะคะ คือน่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนแหละ แต่ว่าแค่ยังไม่คุ้นเคย อาจจะไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงๆจังๆนะ พอคุณได้คุยแล้วคุณจะรู้สึกว่าเขาน่ารักกว่าที่คุณคิดนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะ คนคนนี้นะ ถ้าให้ดูนะจะค่อนข้างอวบนิดนึงนะ ก็ลองศึกษากันไป สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ ในเดือนนี้ก็มีความสัมพันธ์ในแนวโน้มที่ดีขึ้นนะ แม่หมอมองว่ามัน ถามว่าจะได้ confirm สถานะหรือยัง แม่หมอมองว่า ยัง แต่ มัน feel แฟนแล้วล่ะ คือเดิมทีคุณอาจจะแค่แบบกึ่งๆเพื่อนที่รู้สึกพิเศษใช่ไหม แต่ครั้งนี้คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่านี่มันคือความรู้สึกแบบแฟน treat กันแบบแฟนละ แต่ว่า แค่ยังไม่ปริปากบอกว่าเป็นแฟนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็สุดท้ายสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่ารักกัน happy ดีมากนะคะ ต้นเดือนให้ระวังเรื่องอารมณ์นิดๆหน่อยๆนะ อาจจะมีความงี่เง่าแต่ใจของตัวเราเองบ้างนะ มันอาจจะเกิดจากความเครียดของเรื่องอื่นๆ ที่เผลอเหวี่ยงไปลงเขานะคะ ก็เบาได้เบาเนาะ แต่ที่เหลือนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆแน่นอน ต่อมาในเรื่องสุขภาพกันดีกว่า ในเดือนนี้ชาวเมษให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความเครียดเป็นหลักนะคะ ไพ่เดอะมูนสื่อถึงเรื่องของความเครียด อาการนอนน้อย นอนไม่หลับนะ ความกังวลต่างๆนานานะคะ แม่หมอแนะนำว่า ให้นั่งสมาธิจะดีขึ้นนะคะ หรือไม่งั้นก็ลองอาบน้ำอุ่น ก่อนนอน คืออาจจะแบบปกติอาจจะอาบน้ำอุ่นอยู่แล้วแต่ให้มันอุ่นกว่าปกติอีกนิดนึงนะ ก็จะช่วยได้นะคะ ต่อมาสุดท้ายในเรื่องของอื่นๆที่อยากบอกดูซิไพ่อยากบอกอะไรเรากัน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ในเดือนนี้เนาะ ก็ สิ่งที่ไพ่อยากบอกชาวเมษเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของ การเฟ้นหาโอกาสต่างๆนะคะ ในเดือนนี้ชาวเมษจริงๆจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามากมายนะ คือโอกาสทางธุรกิจ ใครที่ทำธุรกิจอยู่ หรือโอกาสทางการงานต่างๆนะคะ คือมันจะมีข่าวดีๆเข้ามา มีคนมาชวนไปสัมภาษณ์งาน มีคนทำอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ถ้าชาวเมษรู้สึกว่าอยากขยับขยายก็ควรไขว่คว้า ควรพยายามตะเกียกตะกายนะ คือถ้าคุณอยากสัมภาษณ์เพื่อนมาชวนคุณอาจจะต้องถามไถ่เยอะหน่อยว่า ยังไงเขาหาคนได้หรือยังจะได้เมื่อไหร่ต้องส่งเรซูเม่ทางเราใช่ไหม เอางี้นะเดี๋ยวเราส่งภายใน2วัน คือต้องกระตือรือร้นประมาณนี้ สำหรับถ้าเกิดคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็คือต้องพยายามไขว่คว้าไปทักลูกค้าก่อน เป็นยังไงอะไรยังไงถามไถ่ มีโอกาสอย่างนั้นไหมมีโอกาสอย่างนี้ไหม คือถ้าคุณรู้จักหาโอกาสอะ เดือนนี้เป็นจังหวะที่ดี ที่คุณจะได้โอกาสใหม่ๆเข้ามา แต่ถ้าคุณนั่งอยู่บ้านเฉยๆนะ คุณจะไม่มีทางได้รับอะไรดีๆแน่ๆนะคะ ดังนั้นออกไปไขว่คว้าซะ แล้วจะได้เรื่องดีๆกลับมาค่ะ